สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็พบกับน้องเจ้าอีกแล้วนะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมีอ่ารถนะครับผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ทึบนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าคันนี้ผ่อนงวดถูกด้วยเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมตลอดอายุสัญญานะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับก็อ่าไม่เพียง แปดหมื่น กว่าโลแค่นั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่ามาก่อนเลยนะครับมาดูด้านหน้าก่อนนะครับเนี่ยด้านหน้าคือตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับก็คืออ่าเป็นสีที่ ใช้มากที่สุดเลยก็ว่าได้บนท้องถนนนะครับเนี่ยโลโก้นะครับโครเมียมเนี่ยกระจังขาวนะครับสีตัวรถนะครับแล้วก็อ่ารางน้ำข้างล่างนะครับผม เนี่ยแล้วก็ในส่วนของ ชุดไฟนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นหลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับหลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับผมอ่ะสวยแน่นอนนะครับได้ตู้ทึบตัวนี้คือเราจดลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะนะครับมาดูในส่วนของล้อครับตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับยางบริดจสโตนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขนาดยาง สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้เดิมๆเลยอ่ะเดิมแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับแล้วก็ หูกระจกนะครับผมสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับเนี่ยอ่ะด้านข้างครับผมเนี่ยมีราวนะครับอ่าสามารถรัดเชือกได้นะครับต่างๆนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายนะครับอ่ะเนี่ยในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะครับผมใสกิ๊บนะครับผมเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับมือเปิดสีตัวรถนะอ่าแล้วก็ อ่าโลโก้มิตซูตรงกลางนะครับผมเนี่ยตู้ทึบนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมพามาชม ด้านหลังตู้นะครับเนี่ย ใส่ของได้เยอะเลยนะครับใครที่มองหารถตู้ทึบนะครับเอาไว้วิ่งร่วมขนบริษัทขนส่งต่างๆนะครับหรือจะเอาไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรรับจ้างขนย้ายของนะครับผมเหมาะเลยเพราะว่าคันนี้ค่างวดเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาชมภายใน มาชมภายในนะครับสำหรับคันนี้นะครับคอนโซลดำนะครับผมกระจกไฟฟ้าเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะครับหุ้มหนังดำด้ายแดงนะครับชุดแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมตัวนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจะได้เบาะหนังนะครับผม คุ้มเลยนะครับค่างวด สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับเฉลี่ยต่อวันวันละ ไม่ถึงสองร้อยนะครับผมอ่าไม่ถึงสองร้อยบาทเลยนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อเลย อ่ามาเลยครับ นี่ใครที่อยากได้ กระบะใช้งานนะครับผมยังไงก็คุ้มนะครับ อ่ะเนี่ยมาดูห้องเครื่องนะครับผมสำหรับห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีดีเซลนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับผมก็มีอ่าระบบเบรก เอ บี เอส นะเครื่องเดิมนะครับผม อ่ารับประกันได้ว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนเนี่ย แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับรอยเมคอาร์ตต่างๆนะครับผมอยู่ครบอ่าว่าจะเป็นสีที่แต้มมาจากโรงงานตามหัวน็อตต่างๆนะครับผมเนี่ย นะครับผมที่เป็นหัวสีต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโอเคแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อ่ะนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจรถคันนี้นะครับผมอ่ะบอกเลยว่ามาก่อนได้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามีคันเดียวผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างอ่าหรือจะเป็นพนักงานประจำนะครับผมขอแค่มีเอกสารนะครับผมก็อ่าไม่สะดวกมาทำสัญญากับเรานะครับเราทำสัญญาทั่วไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะครับผมส่งรถให้ฟรีนะครับผมก็ โทรหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมเบอร์นี้เรารับสายให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ โทรไม่ติดนะครับผมสามารถ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับใครอยากดูรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ